ขิดเพราะว่า เครื่องร้อน <laughs> ขิดเพราะว่าเครื่องมันร้อน แล้วมันก็ ค้าง รอบนี้ ก็เลยจะมาบอกว่า ไม่ Q&A แล้วเดี๋ยวตอบใน คอมเมนต์เอา กินชาบู ยังไม่หมดเลยอ่ะ เอาไปตากแอร์ พี่อบแนะนำซีรีส์หน่อยค่ะ พี่อบแนะนำเรื่อง The Devil Judge ในวิวใน VIU อ่ะสนุกมากโคตรดี ใน โจ ทาเบ ทาเบเด ทาเบไดมัสกะ ทาเบไดมัสกะ คือกินปะวะทาเบมัสทาเบจาบู จาบูทาเบมัส Favorite Korean food ต๊อกบกกี จิมตักให้ เพียวว่าเจลระคายแปะเถอะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวถ้ารอบก็ไม่คือจริงๆแล้วก็จะแบบเดี๋ยวมันก็ถ้ามันไปอีกก็คือว่า ให้รับรู้กันว่า ไปเลย <laughs> มันดึกแล้วด้วยเหรอคนจะได้ไปหลับไปนอนกันเนาะ เจ้าปูจาปุทา ทาเบไดมัส อบสั่งโนนิฮอนคาวาอิ มันหมุนเหรอตอนนี้มันหมุนเหรอของพี่อบไม่เห็นจะ ของพี่อบไม่เห็นจะเป็นลายเลยอะ อบสั่ง โคเตโมะคาวาอิ สวัสดีน้องพันโฟอีฟบอมชิกดิกบอมบอมชิกดิบอมบอม มันหมุนเหรอวะมันไม่เห็นหมุนเลยอะ ของพี่โอ๊ตมันไม่เห็นเป็นไรเลย พี่พีคสวัสดีค่ะ โอ้ มันแหลกนิดๆแต่ว่ากลับมาดีแล้วโอเค เสียงเครื่องหรือเสียงแอร์คะเนี่ยหรอมันคือเสียงอะไรวะ เปิดเพลงกบแม่งเลย แอบอู้มาดูพี่โอ๊ตได้ให้ทายว่าจะโดนไล่ออกไหมไม่โดนหรอก เรื่องแค่นี้ใครจะมาไล่ออก <laughs> สรุปพรุ่งนี้โดนไล่ออกเลย มันดีขึ้นแล้วค่ะโอเค EP ไหนจะได้เห็นหน้าคะ EP ที่ลวกก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ <laughs> นะคะนะคะแม่ค้าส้มตำ ไดมุกิไดสุกิไดสุกิ คาวาอิไดสุกิ สวัสดีลูกหนูค่ะ พี่โอ๊บมา EP ไหนพี่โอ๊บมา EP นี้ EP นี้ EP นี้ค่ะเยี่ยมเลย นิสัยไม่ดี <laughs> พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวแซ่บบอกต่อ เราติดตามผลงานเราไม่ได้แบ่งเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ พี่ทัศน์เป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวนี้เอง Say to Indonesia Indonesian ปุ่มล็อกอยู่ไหน <laughs> มีฉากที่เพิ่มมาจากนิยายด้วยไหมคะมีค่ะมี พี่โอดูเมะไหมคะดูเมะคืออะไรอ่ะ ในซีรีส์พี่อบกับพี่นัทมีฉากสวีทไหมคะ ไม่อยากให้คาดหวังอ่ะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง จริงๆแล้วพี่นัทคือพ่อค้า ขอเพลงที่ฟังบ่อยๆนะคะช่วงนี้ได้เลยเพลงที่พี่อบฟังบ่อยๆช่วงนี้ก็จะเป็นเพลง เพลงอะไรวะ ก็ฟังไม่มาฟังเยอะอะวันหนึ่งมาฟังเพลงเยอะมาก พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวที่ <laughs> พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวอะเท่จริงเดี๋ยวคอยดูนะ โคตรเท่เลยพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวอะบอกให้ เราคาดหวังมาก <laughs> เธอร้องดั่งดาวได้ไหมยังไม่ได้ฝึกเลยค่ะฟังก็ฟังบ่อยนะแต่ยังไม่ได้ฝึกเท่าไหร่ คิดถึงพี่อบงับแหมเที่ยวเก่งเหลือเกินจะมาคิดถึงอะไรล่ะ พี่อบเคยร่วมงานพี่นัทไม่เคยค่ะอันนี้คือ first meet เลยค่ะ So Jersey refer to your idol Who is it คะ ไม่บอกค่ะ secret ค่ะ <laughs> Please say อาคุชินตะคามุเหรออาคุชินตะคามุ โอ๊ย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  รอดูพี่อินทัดค่ะรอดูเหมือนกันค่ะขอกินเลือดได้ไหมคะกินเลือดค่ะ <laughs> เมื่อไหร่ EP เยี่ยมรอแล้วนะ <laughs> นี่ก็รอเหมือนกันเอาจริงไหม <coughs> ทุกวีคที่ผ่าน จนแบบ ไอ้เมื่อไหร่จะมาวะ สวัสดีครับ อ๋อ อีกแล้วเหรอ มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ มันเป็นเพราะเครื่องร้อนแน่เลยงั้นเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ มาตอนไปค่ายเลยเหรอ ใช่ จะเลิกเที่ยวเพื่ออบดีกว่า โอ้ คันจิ ตายเลย โทรศัพท์ร้อนไหมคะใช่ค่ะ โทรศัพท์ร้อนค่ะ โทรศัพท์ร้อนค่ะ คิดบ่อยมาก ถ้ามันตัดรอบนี้เราก็จะไปแล้วนะทุกคน เราก็จะไปจริงๆแล้ว ถ้ามันตัดรอบนี้เราก็จะไปจริงๆแล้วนะ จะไม่อยู่ให้กวนใจเธอละ เอาละ เริ่มคิดละทุกคน <laughs> อบซังวะคาวาอิคาวาอิ ก็เดี๋ยวถ้ารอบหน้าพร้อมๆจะมา Q&A กับน้องใหม่นะคะ เด็กๆนะคะทุกคน ก็รออยากให้รอแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้อินทัชกับเดซี่ด้วยนะคะ เธอตัดผมมาใหม่ใช่ไหมหลายวันแล้ว เธอไม่ตอบคำถามเราเลย เธอช่วย เรากลับมาไลฟ์ใหม่ก็ ฝันดีค่ะ ฝันดีค่ะทุกคน Good night ค่ะ คิดละคิดละคิดละคิดแล้ว งั้นไปดีกว่านะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย